เลยจ้า จ้า
เซอร์ จากทีมงานสวสันต์เดินทางมาจากเพชรบูรณ์ครับ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งนานค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอและไม่ได้หวังกอบโกยอะโอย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 เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อ้าวสวัสดีที่รัก ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอกฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกอะเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหรอ
ไม่พี่น่ะเหนื่อย
เอา
นักร้อง
ไปทำอะไรมา
อ่ะ
แกจะไปเหนื่อยแล้วใบเฟิร์นเขาที่เหนื่อย
ก็เห็นน้องใบเฟิร์นเรียกพี่ที่รัก
อ๋อเหนื่อยเลย
ขึ้นมาใครก็เรียกที่รักที่รักทำไมเห็นพี่หน้าตาดีหรือยังไง
เออ
ถึงพี่หน้าตาดีพี่ก็เล่นตัวนะจ๊ะ
อืมเป็นไงเป็นไง
สวยๆอย่างเนี้ยไม่ได้เห็นขาอ่อนพี่หรอก
ได้วิลลี่ไป
อ่า
ไอ้นี่จะช่วยได้ดี
ทำไมฮะ
ขึ้นมะพร้าวเก่ง
ไม่ใช่ลิงฮะ
โอ้ไม่เกี่ยวกันนี่หว่าเนาะ
ครับผม
ให้หลานคุยหน่อย
จริงๆวันนี้ มีอีกหลายๆผลงานเพลงเลยที่อยากจะร้องนะคะแต่ว่าขอสักนิดหนึ่ง
อ่ะอันนิดเดียวนะ
ได้ได้ได้
นะคะสักนิดนิดเดียวนิดเดียวเป็น
นิดเดียวนะ
จ้า
เพลงที่ใบเฟิร์นชื่นชอบมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่สื่อถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะจริงๆผลงานเพลงนี้พี่ยุ้ยเคยร้องเอาไว้
โอเคครับจบแล้วเรียบร้อยครับ
ยังค่ะ
จ้า
ยังไม่ได้ร้องเลยไม่อ้าปากร้องสักแอะเลย
นิดเดียว
ดวงจันทร์ในดวงใจ
ครับ
นะคะเดี๋ยวลองฟังดู
รักจังเลย
ยัง หนึ่งดวงจันทร์แถว สุพรรณ บุรี ลาดฟ้า มาเด่นดีที่เมืองหลวง งามเรือ คือพุ่มพวง ร้อยดวงโดดเด่น ดังเพ็ญ จันทร์ สุดเสียงร้องของพุ่มพวงลอยปลิว พลิวประหนึ่งพิงจากคนทัน ฟังเสียงยังชอบกัน ถ้าทางเป็นนั้น แฟนชมกันว่าเด่นดวงต่อไหม
เดี๋ยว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 
ทำไมฮะ
ต่อไปนี้กูจะเลิกคบนักร้องแล้ว
ทำไมอีกล่ะ
โกหกกูอีกแล้ว
เรื่องอะไร
นิดเดียวร้องไปครึ่งเพลง
นิดนึงของหนูกับนิดนึงของพี่ไม่เท่ากันไง
พี่คนบ้านนอกคนชื่อ
อ๋อเหรอ
เออ นิดเดียวมันก็ ขึ้นต้นแล้วก็จบเลย
อ๋อคือต้นแล้วจบเลย
เออสงสัยจะได้ต่อยนักร้องวันนี้
เอา ใจเย็นๆสิอภัยให้หนูหน่อย
ทำไมดุจังเลยคุณอ่ะ
ฮะ
เอออยู่ใกล้ๆคนสวยอย่าดุสิลูก
ไม่รู้ช่วงนี้วัยทอง
โอ้โห ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับแฟนเพลงด้านหน้าเวทีแล้วก็ขอบคุณพี่โอ่งด้วยวันนี้ที่ให้โอกาสใบเฟิร์นได้มาอมอบเสียงเพลงด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะแล้วก็ฝากผลงานของใบเฟิร์นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น
สุดยอดเลยหนู จ้ะ
YouTube นะคะใบเฟิร์นสุทธิยา Official Facebook ใบเฟิร์นสุทธิยานะคะสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็พูดคุยติดตามผลงานเพลงของใบเฟิร์นได้
พี่ก็เป็นเพื่อน Facebook ทุกวันนี้ติดตามอยู่
เอาล่ะ
พี่เข้าไปกดไลค์เนี่ย
กดไลค์ไลค์ค่ะไหลน่าจะเป็นพี่ <laughs> ขอบคุณนะคะวันนี้ยังมีศิลปินอีกเยอะแยะมากมายเลยที่จะมามอบเสียงเพลงด้านบนเวทีในค่ำคืนนี้
ครับ
จะลงไปแล้วอย่าลืมไปสั่งไว้นะขนมเปียกปูนกะทิสด
สั่งไว้แล้วสั่งไว้แล้ว
เหมา ช่วยเหมากันหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลับไปขึ้นมะพร้าวอีก
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพบกับนักร้องท่านต่อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้หลานใบเฟิร์นครับ นี่คือศิลปินคุณภาพ
ครับ
ที่ท่านให้การยอมรับพลังเสียงยอดเยี่ยมติดตามผลงานที่หลานใบเฟิร์นจะนำเสนอท่าน ต่างๆนะครับ
นักร้องท่านเนี้ยสมัยก่อนไปเดินปากใต้
อะ
เขาจะบอกว่าเอ๊ะนักร้องคนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาบอกเอ๊ะผู้หญิงหรือเปล่า
เออ
พี่น้องรู้จักกันดี
อ่ะ
อ่า
เอ๋ พจนาครับ คนหัวใจหล่อ
อ่า
และเดี๋ยวจะตามด้วยคุณโอพจนา
อ่า
อ่า
ที่เคารพทุกท่าน และก็ดอกไม้รางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับให้เอง่ายๆก็ขอให้ได้กลับไปง่ายๆเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ
ครับผม
ครับผมก่อนอื่นต้องกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านท่านเจ้าอาวาส และก็วันนี้นะครับเอดีใจมากๆที่ได้มาลำลึกนะครับถึงพี่พึ่งสามสิบปี
สามสิบ
ยังเหมือนเดิมนะฮะยังเหมือนเดิมยังเคารพและก็ยังแน่น
คณะกรรมการของเราบอกแล้วว่า
นะฮะ ครับ
ศิลปินที่มาเนี่ยมีคุณค่าทุกคน
ครับ
แล้วแฟนเพลงก็ยังเหนียวแน่น
เหนียวแน่นมากเมื่อกี้ผมมารถติดยาวมากหลายกิโล
ยาวไปถึงเชียงใหม่นะฮะ
ฮะฮะเชียงใหม่เลยเหรอ
ครับ
ไม่ถึง
ป้ายเชียงใหม่
ไปถึง
อ่ะ
จ้าขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆศิลปินยังเหลืออีกเยอะนะครับขอบคุณน้องโอ่งมากๆนะครับน้องสาวที่น่ารักนะครับมีอะไรเราก็ถึงกัน
ครับ ครับ
นะฮะเอาผลงานเพลงต่อไปหลอยเมียมาเสีย ขอบคุณมากๆครับสำหรับเสียงปรบมือดอกไม้อันแสนสวยรางวัลน้ำใจน้ำจิตน้ำใจอันแสนดีจากคุณพ่อคุณแม่ครับ
สบายแล้วขนมเปียกปูน
ครับ
ของวิลลี่ใช่ไหม
อ่า
ครับผม
ที่ได้พวกเราช่วย
ก็ ศิลปินมีเยอะนะครับเอต้องจากลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนโอกาสหน้ามารับใช้ใหม่นะครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงงวดนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดี
จ้ะ โอ้โหสุดยอดปรบมือดังๆครับ
ครับคุณเอ๋พจนา
น้องเอพจนา
อ้าวนี่ผู้พี่
ผู้พี่ไปแล้วตอนนี้มาดูผู้น้องบ้างครับ
อ่า
โอพจนาครับ
เชิญครับ นี่ผู้น้อง
นี่ผู้น้อง
อ่า เพื่อนรัก
มันมันม้วนม้วนก็สองพี่น้องนี่แหละครับ
สวัสดีครับ เอาขอเสียงคนหลอยผัวหน่อยเลย
อ่า
อะไรเหรอ
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
เต้นเพื่อนเต้น
ได้เลยเพื่อน
อีสานมีไหมขอเสียงอีสานหน่อยเลย
เต็มไปหมด
ผู้สาวใดดอมาขอเป็นเพื่อนทาง Facebook ผู้สาวใดดอมาขอเป็นเพื่อนทาง Facebook แวะมาเล่าความทุกข์ความในใจให้อายฟังมาเล่าความทุกข์ความในใจให้อายฟังเธอบอกว่าช้ำผู้บ่าวทำไม่โอเกอ พัง ผู้ที่เหตุให้ผิดหวังคือผัวชาวบ้านที่มาตัวผู้ที่เหตุให้ผิดหวังคือผัวชาวบ้านที่มา ตัว
ขอโฆษณานะฮะ
ขอให้มีความสุขมากนะครับผมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยคนโสดไหนขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
เอว
น้องแชทมาขอคำปรึกษาเรื่องหัวใจน้องแชทมาขอคำปรึกษาเรื่องหัวใจน้องอยากมีคนใหม่มาดูแลใจที่มองมัวอยากมีคนใหม่มาดูแลใจที่มองมัวเหตุอายคือต่ออยากขอเป็นแฟนแม่ทุน บอกคิดว่าเจ้าลอยผัวมานั่งเล่น Facebook บอกคิดว่าเจ้าลอยผัวมานั่งเล่น Facebook เฮ้ยเฮ้ย เต้นกับพี่ก็ต้องเอวดีหน่อยนะลูก ไหลผัว มาตัวอายให้กดไลค์ให้กดแชร์คอมเมนต์เฮ้ยเฮ้ยผัวเพลอ แล้วเธอเล่น ช่างเป็นไปได้แท้เด้อเอ๊ะเอ๊ะ ไอ้ลงมักเจ้าเขาแล้วเต็มเป่าไอ้ลงมักเจ้าเขาแล้วเต็มเป่าบอกคิดเลยว่าเมียเขาสิหลอกเขาให้ช้ำใจบอกคิดว่าเมียเขาสิหลอกเขาให้ช้ำใจไอ้แชทไปหาคิดว่าเจ้า ออนไลน์เฮ้เฮ้เฮ้ ก็ตอบว่าบ่อยากตายอย่ามายุ่งกับเมียตูตอบว่าบ่อยากตายอย่ามายุ่งกับเมียตู ไหนใครแหละแอบเล่น Facebook แอบผัวเล่น Facebook บ้าง มีไหมมีไหมเอาขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ยไม่กล้าแสดงตัว ร้องได้ร้องด้วยกัน